بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه تعالى نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความจำเริญสลามรอห์มัต เมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีแด่พี่น้องร่วมศรัทธาที่รักทุกท่านครับ ท่านพี่น้องที่รักครับ มีอิบาดะห์อย่างหนึ่ง ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักอิบาดะห์นี้มาก แล้วก็เป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรง ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มากำชับ ต่ออุมมะห์ของท่าน ให้ทำอิบาดะห์นี้ นั่นก็คืออัดดุอา การขอดุอา ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดุอาอันมัสอะละห์ดุอาที่เราขอ เราปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากอัลลอฮ์ เราก็ขอต่ออัลลอฮ์ ยิ่งกว่านั้นเนี่ย เราก็ได้เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยขณะที่เราทำการขอ บรรดาอุลามะ ได้ชี้แจงให้เราทั้งหลายได้ทราบว่า เราพยายามขอไปเถอะ ถึงแม้ว่า บางครั้งเราจะไม่ได้ตามที่เราปรารถนาหรือเราต้องการก็ตาม แต่เราก็ได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์ตะอาลาสัญญา เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาทรงสัญญาแล้วสัญญาอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เป็นหมัน อุดอูนีอัสตะญิบละกุม อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงตรัสว่า เจ้าทั้งหลายจงขอต่อเราสิ แล้วเราก็จะตอบรับ ซึ่งตรงนี้ก็มีเงื่อนไขอยู่ประการหนึ่งอันที่จริงมีเงื่อนไขหลายๆประการนะครับ แต่เงื่อนไขหนึ่งซึ่งท่านนบีได้ทรงเตือนเอาไว้ เมื่อขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้ว อย่าเร่งรีบ คำว่าเร่งรีบที่นี้หมายถึง ผลที่ตอบรับ ไม่ได้หมายความว่าเราขอแล้วเราก็ต้องได้เดี๋ยวนั้นเลย บางคน อาจจะ มีความท้อถอย แต่ให้เข้าใจอย่างนี้ว่า เรามีหน้าที่ในการขอ ผู้ที่ทรงตอบแทนให้คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในขณะเดียวกันเนี่ย ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนซึ่ง พี่น้องของเราทำการถือศีลอด ขณะถือศีลอดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงรับการขอดุอาอยู่แล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซาลาซะตุดะวะเจน ลัมตุรัตเอากามากอน เอาลาตุรัตตุ มีอยู่สามดุอาด้วยกันที่ขอไปแล้วอัลลอฮฺตะอาลารับ ก็คืออัลลอฮฺตะอาลาไม่ทรงปฏิเสธ หนึ่งอัสซออิมฮัตตายุฟติรอ คนที่ถือศีลอด แล้วก็ ทำการขอดุอา จนกระทั่งละศีลอดเลยทีเดียว เราสังเกตไหม ในเดือนของ ชะบานเนี่ย ท่านนบีทำการถือศีลอดที่เป็นสุนัตมาก แล้วท่านนบีก็บอกว่าเป็นเดือนซึ่งอามานของ อุมมะห์อามานของมนุษย์เนี่ย นำเสนอในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วท่านนบีก็ทำการถือศีลอดนบีได้กล่าวว่า วะอานะอุฮิบบุ ไอ ยุรฟะอามาลีวะนาซออิมุน ฉันก็ปรารถนาในการที่จะให้อามานอิบาดะห์ของฉัน นำสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่ ฉันทำการถือศีลอด แสดงว่าการกระทำอามานอิบาดะห์ ในช่วงที่ถือศีลอดเนี่ย มันเป็นอิบาดะห์ที่มีค่ามาก ส่วนหนึ่งจากอิบาดะห์นั้นก็คือการขอดุอา ยิ่งขณะที่เขาทำการถือศีลอดเนี่ย ขอดุอา ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ผลบุญ ได้การตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งกว่านั้นเนี่ย ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงรับ สอง เมื่อนบีได้กล่าวถึง ดุอาของคนที่ถือศีลอด อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับเนี่ยจนกระทั่ง ทำการละศีลอดเลยทีเดียว ต่อมาก็คืออันอิมามุนอาดิลุผู้นำที่มีความอาเดน มีความซื่อตรงยุติธรรม อย่างนี้ขอดุอาอัลลอฮฺตะอาลาก็รับ สามวันมัซลูม ดุอาของคนที่ถูกอาธรรม ดุอาคนถูกอาธรรมเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะ ทรง เปิดม่านฟ้าหมดเลย แล้วก็ อัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงสัญญาว่า ด้วยกับ เกียรติของเรา เราจะตอบรับการขอดุอาของเขา ถึงแม้เวลาจะผ่านเนิ่นนานไปก็ตาม เพราะงั้น ในเรื่องการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺตะอาลาในเดือนรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ชนิดไหนก็ตาม ให้เราแสวงหาธรรมโดยใส่อิคลาสเข้าไปในนั้น ปัจจุบันนี้มันต่างกับยุคก่อนๆยุคก่อนๆเนี่ย แสงมันน้อย ใช้ ไฟ ก็โดยการจุดตะเกียง ต้องการแสงสว่างก็จุดตะเกียง แต่ปัจจุบันนี้แสงมันเยอะ ทำอะไรที่วิ่งหาแสง เพื่อต้องการโชว์อย่างนี้อามานอิบาดะห์อัลลอฮฺตะอาลาไม่รับ เพราะว่าอามานอิบาดะห์ของมนุษย์ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรับเนี่ย หนึ่งอันอิคลาส จะต้องมีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺ สองอัสซอวาบถูกต้อง ก็ที่เราทำนี่แหละ เราเรียนรู้มา คำว่าอิคลาสเนี่ยไม่มีริยะไม่มีสุมอะห์ไม่มีอุจุบ สังเกตไหม เวลาที่เราเนียดในการทำอิบาดะห์ เราจะจบท้ายในการนึกการหนึ่งของเราว่าลิลลาฮิตะอาลาเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา เพราะงั้นถ้าบางคนเนี่ยเขากล่าวออกมาว่าทำเพื่ออัลลอฮฺ แต่ว่าในใจเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเนี่ยอย่างนี้แสดงว่าเขาก็โกหกตัวเอง แล้วก็โกหกอัลลอฮ์ คนโกหกเนี่ยเอาดีไม่ได้ และถือว่าเป็นคนที่มีบาปด้วย ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับ การที่เรา ทำอามานอิบาดะห์ โดยมีการเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาจริงๆเนี่ย มันแสดงถึงว่า อามานของเรามีสะอาด คนที่เขาทำอามานอิบาดะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด การละหมาด อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าแม้นมีเชริคอฟฟี่ หรือมีริยะมีซุมอะห์ หรือต้องการ ทำอิบาดะห์แบบสร้างภาพ ไม่ใช่อิบาดะห์แบบมีคุณภาพอย่างนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์แก่เราในอาคิเราะห์เลย แล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ทรงปรารถนาด้วย เหตุนี้เองนะครับ ในรอมฎอนปีนี้ ให้เราเข้าใจอย่างนี้ เป็นการเตือนตัวฉันเองและก็บรรดาพี่น้องที่รักทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดตะเราะเวียห์ การละหมาดตะฮัจญุด การละหมาดวิเตร แม้กระทั่งการถือศีลอด การทำซอดาเกาะห์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ให้เราใส่อิคลาสเข้าไป ยิ่งกว่านั้นนะครับเราจะเห็นตัวอย่าง จากบรรดาชนสลัฟเนี่ย ที่เขาระวังเรื่องนี้มาก ยกตัวอย่างอย่างนี้นะ บางคนเนี่ย ต้องการซอดาเกาะห์ นำซอดาเกาะห์เงินทานของเขาเนี่ย ไปให้คนจนที่ตาบอด คำถามว่าทำไมต้องให้คนจนตาบอดด้วยล่ะ ก็เพราะว่าคนตาบอด เขาไม่จะได้ไม่รู้ ว่าใครเป็นคนบริจาค แม้กระทั่งบริจาคยังให้คนตาบอดที่จนเลย เพื่อไม่ต้องการให้คนที่รับซอดาเกาะห์เนี่ยเขาทราบ บางคนก็แอบไปที่มืดๆแล้วก็ทำการซอดาเกาะห์ เหตุนี้เองเนี่ย คนที่ได้รับร่มเงาจากอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ยซึ่งไม่มีร่มเงาใดแล้วนอกจากร่มเงาของอัลลอฮ์ก็คือคนที่บริจาคด้วยมือขวา และมือซ้ายไม่รู้ ความหมายคือเราทำอามานอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นซอดาเกาะห์หรืออื่นอย่างนี้ก็ตามเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาองค์เดียวแล้วถ้าเราทำอย่างนี้นะ ท่านนบียืนยันเลยว่ามานะกอซอมาลุนมินซอดะกอตินเอากามาคอนทรัพย์ที่เราบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้ลดไปไหนเลย ยิ่งบริจาคอัลลอฮฺตะอาลายิ่งตอบแทนสิ่งอื่นที่มีคุณค่ามากกว่า งั้นอิบาดะห์ทุกเรื่องใส่อิคลาสเข้าไป แล้วอิบาดะห์นั้นจะเป็นอิบาดะห์ที่มีคุณค่ามากณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์